สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเชียงใหม่106แบบนี้นะครับถนนต้นยางวิ่งเข้าสู่เมืองเชียงใหม่แบบนี้แน่นอนต้องพูดถึง น้องๆวง CGM48 นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆด้วยนะครับเพราะว่า เป็นวันครบรอบวันเกิดของน้องขวัญธิดาทิพย์จิรพันธ์ อายุครบ 17 ปีนะครับสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง CGM48 นั่นเองนะครับข้อมูลตะกุกตะกักนิดนึงนะแต่แบบ เราก็ น้องก็หน้าใหม่มากๆผมก็ใหม่สำหรับน้องมากๆเหมือนกันก็ แต่วันนี้เป็นวันเกิดน้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องนำเรื่องราวดีๆของน้องมาเล่าสู่กันฟัง นะครับเพราะต้องบอกว่าผมหลังจากผมมีโอกาสได้ดู น้องในสารคดีของรุ่น3เนี่ยผมก็รู้สึกว่า เหมือนจะโดนน้องตกนิดๆนะแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยน้องมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแล้วก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับก็ต้องว่ากันแหละว่าน้องขวัญเนี่ยเป็นสาว โคราชนะครับสาวโคราชเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปใน 48 Group Thailand ก็จะมี ถ้าใกล้ๆนิดหน่อยนี่ก็คือน้องแพมแพมใช่ไหมครับหรือก่อนหน้านั้นก็น้องใหม่คราวนี้ก็มาเป็น น้องขวัญนะครับแต่น้องขวัญเนี่ยจะมาอยู่ CGM48 นะครับซึ่ง น้องอายุน้อยมากๆนะครับตอนออดิชั่นเข้าวงนี้น่าจะประมาณ16ปี นะครับ แล้วก็ ในการออดิชั่นเนี่ยโหมันมีอะไร หลายๆอย่างนะครับที่ ต้องสู้ มากๆเลยนะครับ แล้วก็ น้องก็ฝันนะก็อยากเป็น CGM48 ให้ได้นะครับเพราะว่าตัวของน้องเองก็ ติดตามวง CGM48 มาตลอดในฐานะ แฟนคลับท่านหนึ่ง แล้วน้องก็รู้สึกว่าฉันก็อยากเป็นไอดอลแล้วฉันก็รู้สึก อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมอยากจะเข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ CGM48 ให้ได้ นะครับก็น้องก็มุ่งมั่น พัฒนา ตัวเองฝึกซ้อมมาให้ได้เพื่อที่จะผ่าน การออดิชั่นนะครับแต่ว่า โอ้โห มันก็ไม่ง่ายนะต้องสู้กับ คนเข้าแข่งขันทุกคนก็เก่งๆทั้งนั้นเท่านั้นไม่พอว่า พอน้องก่อนที่น้องจะเป็น CGM48 ได้เนี่ยสิ่งที่น้องอยากทำให้ใครคนหนึ่งได้เห็นท้ายที่สุดว่าน้องทำประสบความสำเร็จได้แล้วก็คือคุณพ่อของน้อง แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับคุณพ่อของน้องเสียไปก่อนนะครับน้องก็ แต่น้องก็แบบยังสู้นะสุดท้ายก็ความฝันของน้องก็เป็นจริงถึงแม้ว่าคุณพ่อจะยัง ไม่มีโอกาสได้เห็นน้อง ประสบความสำเร็จแต่น้องก็ประสบความสำเร็จให้เห็นแล้วก็คือสามารถก้าวเข้ามา ใช้นามสกุล CGM48 ต่อท้ายชื่อเล่น ของน้องได้ในที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆน่าชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็พอน้องเข้ามาได้แล้วมีการเปิดตัวอะไรกันเนี่ยอันนี้ความรู้สึกของผมนะ ผมว่าแอบรู้สึกว่าน้อง มีบุคลิก อะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับ ปริมะมากๆเลยนะครับน้องปริมะ CGM48 รุ่นที่1โอชิของผมนะครับอาจจะแบบ รูปร่างหน้าตานิ่งๆคล้ายๆกัน รู้สึกคล้าย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่นาน เนี่ย หลังจากเนี้ยช่วงซิงมาหลังก่อนที่เป็นเปิดตัวซิงใหม่น้องตัดผมมาผมเอ้ยคล้ายเลยใช่เลย นี่มันลูกสาวปริมะชัดๆนะครับแล้วก็เห็น งานหนึ่งที่ปริมาเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องขวัญด้วยกันคือแบบโอ้ใช่เลยเหมือนกันมากๆนะครับแต่ว่า อย่างที่ผมบอกอ่ะ เรา รู้สึกว่าน้องคนนี้เหมือนรุ่นพี่คนนั้นได้ก็จริงแต่เราต้องหาข้อดีหาจุดเด่นอะไรของ น้องให้ได้หาตัวตนของน้องให้ได้แล้วสนับสนุนน้องผู้เอง คือหาตัวตนของน้องให้ได้ผมก็จะไม่ได้จำภาพของขวัญเป็นแบบปริมาสองอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบพยายามหา ขวัญที่เป็น ขวัญให้ได้เราจะได้ตามน้องกันไปยาวๆนะครับก็อย่างแรกก็เห็นเลยก็คือ ความมุ่งมั่นของน้องนี่แหละนะครับที่ อยากจะเป็นไอดอลมากๆแล้วก็ น้องก็ทำได้สำเร็จจริงๆนะครับน้องทำได้สำเร็จจริงๆแล้วก็ มีผลงานก็คือเพลง Generation Change นะครับ เพลง เดบิวต์ของรุ่นที่ได้ร้องกันครบ5คนเลยนะครับทั้งรุ่น นะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเพลงใน เขาเรียกว่าเพลงจบศึกษาของพี่ดีนาที่ร้องกันทั้งรุ่นนะครับเพลงอาริงาโตะ นะครับแล้วก็ ล่าสุดน้องก็มีรายชื่อติดเพลงรองในซิงเกิล โทซูเซนดูเลิฟมีในเพลงรองไปเรียบร้อยแล้วนะครับโทษนะจำชื่อไม่ได้ <laughs> ขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็ได้โชว์ในเวทีใหญ่ ระดับประเทศก็คืองาน Japan Expo นะครับซึ่งโอ้โห ว้าวขวัญนี่เฉิดฉายมากๆทำงานร่วมกับ พี่ๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับน่าชื่นชม มากๆจริงๆนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับน้องขวัญนะครับแล้วก็ น้องก็อยากที่จะ ก้าวขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ step ต่อไปตอนนี้ก็คือ น้องสมัครงาน General Election ครั้งแรกของน้องซึ่งผลด่วนรอบแรกออกมาเนี่ยน้องไม่มีรายชื่อนะครับก็ลองมารุ้นอยู่ต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไอสิ่งที่น้องทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็มาขมวดปมใน รายการ CGM48 เซนไตป่ะไม่ใช่สารคดีของรุ่น3นะครับที่น้องพูดว่า น้องให้สัมภาษณ์ว่าอยากให้ ทุกคนให้แฟนคลับหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย ได้ในอนาคตเนี่ยได้เห็นน้องในมุมที่แบบน้องอีโวน้องพัฒนาขึ้นไปแล้วอ่ะมันทำให้เห็นเลยว่า น้องเข้ามาในวงได้แล้วน้องไม่ได้รู้สึกว่ามันสุดมัน finish the story แล้วน้องอยากจะก้าวที่ ไปไกลขึ้นมามากกว่านั้นก็คือพัฒนาขึ้นไปเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบให้ได้เพื่อให้ ทุกคนเห็นว่าน้องมีความสามารถจริงน้องเฉิดฉายจริง ก็รู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนนี้อายุแค่แบบเนี่ยจะ17วันเนี้ยแต่แบบ เขารู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะพาตัวเองไปได้ไกลอยู่ตลอดเวลามันเป็นเรื่องที่ น่ายกย่องมากๆนะครับน่าชื่นชม มากๆจริงๆสำหรับน้องขวัญ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผม ถึงผมแม้ผมว่าจะยังไม่โอชิน้องแต่ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งดีๆเหล่านี้มันไม่ ควรถูกปล่อยข้ามอ่ะ มันควรถูกจับมายำรวมกันแล้วผมก็มาสรุปให้ทุกคนรู้ว่าแบบเอ้ยน้องมีเป็นยังไงมีข้อดีอะไรยังไงยังไงเพื่อให้คนได้รู้จักน้องมากขึ้นตามจุดประสงค์ของน้องนะครับผมก็ ช่วยเต็มที่แหละผมประทับใจเด็กดีๆแบบนี้อยู่แล้วเด็กที่มุ่งมั่นอยากพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเนี่ยผมประทับใจอยู่แล้ว นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า เส้นทางของน้องขวัญจะ ในวงเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ ตัวผมเองเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับน้องนะครับ ก็ คิดว่าจะพยายามหาทางลองเข้าไปคุยกับน้องไม่งานใดก็สักงานหนึ่งดู นะครับรู้สึกว่าเอ้ย เราก็ เริ่มเอ็นดูน้องแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะได้ตามเด็กคนนี้ต่อไปยาวๆอย่างน้อยเนี่ย6 ปีน้องน่าจะอยู่จนครบสัญญาแหละนะครับส่วนที่เหลือก็ว่ากันไปนะครับน้องยังเด็กอยู่เลย นะครับมาลุ้น กันนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับน้องขวัญเนี่ย ฝากเอาใจช่วยน้องกันด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจน้อง กันด้วยนะ ใครอย่างงาน GE อย่างเงี้ยก็ ใครมีเงินมีอะไรก็ช่วยกันโหวตให้น้องไปถึงเป้าหมายให้ได้กัน นะครับ เด็กคนนี้สู้มากเด็กคนนี้สู้มากจริง อ่ะมากันถึง ช่วงอวยพรวันเกิดกันดีกว่านะครับ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องขวัญมีความสุขมากๆ สมหวังทุกสิ่ง คิดอะไรก็สมปรารถนานะครับ ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ เรื่องเรียนก็ขอให้แบบได้เกรดสวยๆเลยนะครับ น่าจะแบบมจะขึ้นม.5 แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็อีกไม่กี่ปีก็ต้องเตรียม เข้ามหาลัยแล้วนะครับ ก็ขอให้ สอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้นะครับ ขอให้ มีงานดีๆเข้ามาเยอะๆ ขอให้หนูแบบ มีเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่เห็น อะไรบางอย่างในตัวหนูแล้วมอบงานดีๆให้แก่หนูไม่ว่าเป็นแบบ เพลงรองเพลงหลักหรือ center อะไรก็ว่าไปขอให้ ทุกคนที่เข้ามาหาหนูเอ็นดูหนูรักหนูขอให้มีคนดีๆเข้ามาหาหนูเยอะๆและก็พี่เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ